การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่เพื่อพัฒนาการศึกษา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาครั้งที่ 2 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ผู้รับการประเมิน นางมลิวัลย์ สมิเปรม ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประวัติการศึกษา ประวัติการรับราชการ โรงเรียนวัดบ้านไร่ ตั้งอยู่ที่ เลขที่ 111 หมู่ที่ 1 ตำบลบ้านไร่ อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 28 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2459 ปัจจุบันเปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนักเรียนทั้งหมด 323 คน ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 19 คน การบริหารงานโรงเรียน นำโดย นางวรรณพร ไสยวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านไร่ วิทยฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ และนางมริวรรณ สมิเปรม รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านไร่ วิทยฐานะ รองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ข้าพเจ้า ในฐานะรองผู้อำนวยการสถานศึกษา มีหน้าที่รับผิดชอบ และปฏิบัติหน้าที่ในการบริหารสถานศึกษา ตามโครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนวัดบ้านไร่ โดยปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการสถานศึกษา ในการช่วยบริหารงานตามกรอบภารกิจของสถานศึกษา การวางแผนปฏิบัติงาน การควบคุม กำกับดูแล เกี่ยวกับกลุ่มงานบริหารวิชาการ กลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ กลุ่มงานบริหารงานบุคคล กลุ่มงานบริหารงานทั่วไป และอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และวัตถุประสงค์ของสถานศึกษา การประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในหน้าที่ตามองค์ประกอบและตัวชี้วัด ดังนี้ องค์ประกอบที่ 1.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาที่มีประสิทธิภาพ การบริหารงานวิชาการ มีการประชุมและจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา และแผนปฏิบัติงานประจำปี 2564 จัดทำแผนยกระดับคุณภาพการศึกษา และแผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ดำเนินโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และโครงการสนับสนุนอื่น ๆ ที่กำหนดวัตถุประสงค์ เป้าหมาย และกิจกรรมไว้ เพื่อส่งเสริมผลสัมฤทธิ์และพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียนในทุกด้าน ภายใต้การมีส่วนร่วมของคณะทำงานทุกคน ทำให้งานบรรลุเป้าหมาย สู่ความสำเร็จ มีการนำข้อมูลทางการศึกษาของนักเรียน และข้อมูลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต มาวิเคราะห์และจัดทำเป็นฐานข้อมูลคุณภาพ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการวิเคราะห์ข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อนำผลการประเมินไปจัดกิจกรรม โครงการที่หลากหลาย ตามความเหมาะสม สอดคล้องกับความต้องการ และความสามารถของผู้เรียน มีโครงการพัฒนาศักยภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อพัฒนาครูด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย จัดกิจกรรมส่งเสริมครูเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง การประชุม PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ครูและบุคลากรสามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบออนไลน์ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบผสมผสานได้ จัดให้มีแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมและเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งภายในและภายนอก มีการทดสอบและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยเครื่องมือที่มีมาตรฐาน ด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย มีระบบนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ชัดเจน ตามโครงการ กิจกรรมของโรงเรียนตามแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา โดยใช้กระบวนการ PDCA และการสะท้อนผลเพื่อนำไปพัฒนาต่อไป มีการดำเนินกิจกรรมการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทย ได้สนับสนุนและสร้างความตระหนักให้ความรู้แก่คณะครูและบุคลากร แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพัฒนาการอ่าน การเขียนอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมสนับสนุนการนำความรู้สู่การปฏิบัติด้วยวิธีที่หลากหลาย สนับสนุนให้ครูจัดทำสื่อ นวัตกรรมที่เหมาะสมในการจัดการเรียนการสอน และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 อย่างต่อเนื่อง วางแผนการนิเทศและติดตามเยี่ยมห้องเรียนออนไลน์ เพื่อให้กำลังใจให้กับคณะครูและนักเรียน พร้อมรับฟังปัญหาและร่วมหาแนวทางในการพัฒนาทักษะด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยต่อไป ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนวัดบ้านไร่ มีนักเรียนที่มีความสามารถในด้านการอ่าน คิดวิเคราะห์ และการเขียนอยู่ในระดับดี ในปีการศึกษา 2563 นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีผลการทดสอบ RT ด้านการอ่าน การเขียน มีค่าเฉลี่ยร้อยละ 78.60 สูงกว่าระดับประเทศ การบริหารงบประมาณ การระดมทรัพยากร และลงทุนเพื่อการศึกษา จัดทำแผนการบริหารงบประมาณ มีการดำเนินกิจกรรมตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่สถานศึกษา และมีการจัดทำรายงานทางการเงินของสถานศึกษาอย่างเป็นปัจจุบัน ได้มีส่วนร่วมรับผิดชอบและกำกับดูแล ติดตามการดำเนินโครงการ กิจกรรม ให้การดำเนินงานเป็นไปตามกรอบของงบประมาณ และระเบียบวิธีปฏิบัติเพื่อการใช้จ่ายงบประมาณที่คุ้มค่า โปร่งใส แผนงานวัสดุมีหลักฐานในการดำเนินงานการจัดซื้อ จัดจ้าง มีทะเบียนวัสดุครุภัณฑ์ ดำเนินการเบิกจ่ายและจำหน่ายวัสดุครุภัณฑ์อย่างถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีคณะกรรมการตรวจสอบการรับจ่าย คณะกรรมการตรวจสอบภายใน และได้รับการตรวจสอบภายในจากหน่วยงานต้นสังกัด มีการดำเนินกิจกรรมการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา จัดทำแนวทางแผนงานในการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่ายมาใช้ประโยชน์ทางการศึกษา ดำเนินงานตามแนวทางในการระดมทรัพยากร ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดบ้านไร่ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณ วัสดุ อุปกรณ์ และความร่วมมือ จากหลายภาคส่วน เช่น เงินบริจาคเพื่อพัฒนาการศึกษา ทุนการศึกษา การสนับสนุนการจัดภูมิทัศน์สวนหย่อมหน้าอาคารอนุบาล จากชุมชน ผู้ปกครอง ครู และบุคลากรทางการศึกษา การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย การรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ และการพัฒนาทางวิชาชีพ มีการดำเนินกิจกรรม การบริหารงานบุคคล การส่งเสริมวินัย และการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ โดยได้รับมอบหมายนโยบายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ในการจัดทำแผน และดำเนินการตามแผนการบริหารงานบุคคล เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ ความสามารถ มีความก้าวหน้าทางวิชาชีพ การประชุมชี้แจง ให้แนวทางสนับสนุน ส่งเสริมการปฏิบัติงาน และการวางตนเพื่อการรักษาวินัย จรรยาบรรณวิชาชีพ รวมถึงการแจ้งแนวทางในการปฏิบัติงาน กลุ่มงานบริหารงานบุคคล ให้แก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาได้ทราบ มีการดำเนินกิจกรรม การส่งเสริมให้ครู และบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ ได้ดำเนินการตามโครงการพัฒนาศักยภาพครู และบุคลากรทางการศึกษา พัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนรู้ให้ครูมีทักษะรูปแบบวิธีการในการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลาย โดยเฉพาะการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ส่งเสริมสนับสนุนครูเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองแบบออนไลน์ จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำบันทึกข้อตกลงในการพัฒนางาน วPA ทำให้ครูโรงเรียนวัดบ้านไร่ได้รับการพัฒนาตนเอง คิดเป็น100% และสามารถจัดการเรียนรู้แบบผสมผสานได้ และมีการรายงานผลการปฏิบัติงานของบุคลากร การบริหารงานทั่วไป และการมีส่วนร่วมของสถานศึกษากับผู้ปกครองและชุมชน มีการจัดทำแผนการบริหารงานทั่วไป ดำเนินการตามแผนปฏิบัติงานประจำปี โดยมีโครงการและกิจกรรม ระบุช่วงเวลา ขั้นตอน และวัตถุประสงค์ชัดเจน เพื่อให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ปฏิบัติตามคู่มือ ขอบข่ายภาระงานที่ได้รับมอบหมาย มีการบริหารงานสารบรรณ งานธุรการ เน้นความสะดวก คล่องตัว รวดเร็ว ลดโอกาสการตกค้างของงาน นำเทคโนโลยีมาช่วยในการปฏิบัติงาน เพื่อให้การประสานงานที่รวดเร็ว เป็นปัจจุบัน มีระบบเกิดประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อสถานศึกษา มีการดำเนินโครงการพัฒนาอาคารสถานที่ และซ่อมแซมวัสดุครุภัณฑ์ ตามแผนปฏิบัติการประจำปี และใช้อาคารสถานที่อย่างมีประสิทธิภาพ คุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงสุดตามแผนที่กำหนดไว้ มีการดำเนินการให้สถานศึกษามีส่วนร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน มีการประชุม วางแผนโครงการหรือกิจกรรมที่ปฏิบัติงานร่วมกับผู้ปกครองและชุมชน มีการประสานและสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากภาคีเครือข่าย บุคคล หน่วยงาน สถาบัน องค์กรภาครัฐและเอกชน องค์ประกอบที่ 1.2 ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการวางแผนและกระบวนการทำงานที่มีความเหมาะสม และสอดคล้องต่อการปฏิบัติงานในหน้าที่ มีการประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจโดยนำนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตลอดจนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครสวรรค์เขต 2 ให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาได้เข้าใจร่วมกัน ผนึกเป็นแผนปฏิบัติการประจำปี ภายใต้วิสัยทัศน์ภายในปี 2566 โรงเรียนวัดบ้านไร่ มุ่งพัฒนานักเรียน ครู และผู้บริหารให้เป็นไปตามมาตรฐานสถานศึกษา พร้อมสำหรับวิถีชีวิตในศตวรรษที่ 21 การบริหารโรงเรียนเป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามหลักการ และแบบแผนของทางราชการ โดยการบริหารของนางวรรณพร ไสยวัน ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านไร่ เน้นที่คุณภาพของครู และสถานศึกษาเพื่อนำไปสู่คุณภาพของผู้เรียน มุ่งสู่ความสำเร็จขององค์กร องค์ประกอบที่ 1.3 ผลงานที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา การขับเคลื่อน การจัดการศึกษา ที่เปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมวางแผนในการพัฒนาสถานศึกษา และมีแผนการปฏิบัติงานที่ถูกต้องชัดเจน ดำเนินการตามแผนอย่างมีประสิทธิภาพ มีการกำกับ ติดตาม ตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง มีการรายงานผลการดำเนินงาน ตามโครงการ กิจกรรม และจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ตลอดจนมีการปรับปรุง แก้ไข พัฒนางานให้ดียิ่งขึ้นและเป็นระบบ มีการเผยแพร่ผลงาน โครงการ กิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียน โดยงานประชาสัมพันธ์โรงเรียน ในการประชุมผู้ปกครองนักเรียน รายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR ต่อหน่วยงานต้นสังกัด เผยแพร่ผลงานทางเพจ Facebook LINE เป็นการประชาสัมพันธ์ความสำเร็จและคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนวัดบ้านไร่ เพื่อสร้างความมั่นใจของผู้ปกครอง ชุมชน